นะอ่ะแถวนี้ลุกช้านั่งลงกลุ่มสามลุกช้านั่งลงกลุ่มสองลุกช้านั่งลงกลุ่มสามลุก ช้านั่งลงกลุ่มสองลุก ยังช้าอ่ะกลุ่มหนึ่งลุก เอออ่ะเชิญจ้ะ ไม่ยอมขอบคุณทุกคนกลับไปใหม่
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
ไก่เอาแล้วใช่ไหม ไก่ ไก่เอาแล้วจ้ะนี่อะไรใช่ปะครัวเขาเสร็จแล้ววะ
พี่ทำหน้าคึมๆด้วย
เขียนอะ พี่โทรศัพท์อยู่อะ
เออ เก็บได้เลย โทรมาก่อนก็ได้
ปิดก่อนก็ได้
น้ำยังไม่เต็ม
ก็คือเป็น ขอออกข้างนอกก่อน
จะต้องเข้าไปอยู่ในร่มหน้าเต็นท์นู้นให้หมดหนึ่ง
เป็นตัวเป็นตนคนธรรมดาก็แค่นั้นเป็นไงเป็นกันมันก็ไม่ถอยต้องไปให้เจอใครมันจะเร็วใครมันจะแรงก็ปล่อยเขาแซงไปเถอะ ไม่ว่ากัน ใครมีปัญญาใครดียังไงไม่แข่งเขาต้องเอาตัวเองไปสู่จุดหมายแค่นั้นก็พอมีเพียงคนเดียวคือตัวเราเองที่เราต้องสู้มันต่อ ขอทำให้ดี กว่าที่เป็นเมื่อวาน ดีแค่ไหนเมื่อวาน แค่ไหนวันนี้ต้องดี
เชิญ เชิญ
ลงไป
เชิญ
โอ๊ยกระโดดลงไป
เดี๋ยวจับห่วงตรงนั้นแหละยางอ่ะ
จะกระโดดเองเลยกระโดดเทปกระโดดลงไป
จับยางไว้เฉยๆพอ
ไป
ไป
เป็นตดเป็นตด
เริ่มค่ะ ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ พร้อมนะคะ พร้อม หมดเวลา เริ่มใหม่ค่ะหมดเวลา เริ่มใหม่ค่ะ หมดเวลา เริ่มใหม่ หมดเวลาค่ะเริ่มใหม่ค่ะ หมดเวลาค่ะเริ่มใหม่ค่ะหมดเวลาค่ะเริ่มใหม่ค่ะเริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะไม่ผ่านค่ะเริ่มใหม่
ผ่านนะ
พร้อมค่ะ
หยุดยิง ข้าศึกยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ได้ยิง หันไปหาข้าศึกดิ เข้าตีโดยวิธีการโผ สิบเมตร ไปได้ กลับมา ข้าศึกตายไหม
ตาย
ส่งตัวแทนไปดูข้าศึกหนึ่งคน
ตายสิบศพค่ะ
ใครครับ
ที่เหลือหนีกลับพม่าหมดแล้วค่ะ
ตายเท่าไหร่นะ
สิบศพค่ะ
ผู้ชายเท่าไหร่
ผู้ชายห้า
ผู้หญิง
ผู้หญิงสี่
มันหายไปไหนคนหนึ่ง
กระเทยหนึ่ง
ไหวไหม
เอาปัตยาเอาอะไรบอกนะ
ไม่ไหวก็พอแล้ว